สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับพระนิพพานนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง <coughs> นรกนะครับ นรกนี้นะครับ เกี่ยวกับผู้ที่พูดโกหกนะครับ พูดโกหกมดเท็จนะครับพูดเสนอความจริงที่ต่างออกไปนะครับผมนะในศีลห้าข้อที่สี่นะครับผมนะ นรกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับผมนะ นรกกลุ่มเนี่ยเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับท่านผู้ชม รู้ไหมครับ โลวุนะครับไม่ใช่โลลุมา โลลุวะมหานรกนะครับผมนะนรกสำหรับคน พูดโกหกพูดปดมดมดเท็จนะครับผม พูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไปนะครับผมนะ พอเขาตกนรกไปแล้วเนี่ย เขาจะได้ถูกรับกรรมอย่างทรมานอย่างสาสมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ ตกนรกไปในเปลวไฟนรกนะฮะอเวจีมหานรกฮะที่ร้อนมากๆเลยนะครับ ร้อนจะตกไปร้อนจนแบบกระดูกละลายนะครับท่านผู้ชมนะ ทีนี้พอ ปีนขึ้นมาข้างบนนะปีนขึ้นมาบนขอบบ่อนรกก็จะเจอนาริยบาลนะครับผม นะใช้หอกคอยทิ่มแทงอยู่นะขึ้นมาไม่ได้นะ พอจะให้ขึ้นมาก็ต้องขึ้นมานะครับขึ้นมารับโทษรับกรรมนะนาริยบาลก็จะจับตัวนะฮะมานะฮะและใช้ลิ้นที่เป็นมีดนะฮะแทงลงไปนะฮะแทงลงไปที่ หนังนะฮะแล้วแล้วก็ลอกหนังนะครับผมลอกหนังออกมานะครับผมแล้วอีกมือนึงเนี่ยก็เป็นกระบองนะครับเป็นกระบองนะฮะใช้กระบองไว้ทุบนะฮะ ไม่ใช่ นายนิรยาบาลคนเดียวนะฮะมีนายนิรยาบาลนี่ หลายนะครับหลายนะ หลายตนนะครับผมหลายคนนะหลายตนนะครับ นะครับ แล้วทีนี้เขาก็ใช้ลูกตุ้มเหล็กนะครับทุบนะใช้กระบองทุบนะลอกหนังเสร็จนะครับ ลอกหนังเสร็จด้วยมีดนะมีดที่มาจากลิ้นนายนิรบาลนะครับผมนะ แล้วก็ทุบนะทุบจนตายนะครับผมตายแล้วก็โยนโยนไปใน โยนไปในอเวจีมหานรกอีกนะครับผมนะ โยนไปเพื่อให้รับความทุกข์ทรมานนะครับ นะฮะ ยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมฮะ พอถัดไปอีกนะก็โดนโดนไอ อะไรนะครับ บ่อน้ำกรดนะครับท่านผู้ชมฮะบ่อน้ำกรดที่สามารถกัดคนให้ละลายได้นะครับ ก็ถูกผลักนะถูก ผลักตกลงไปนั้นอีกนะครับตกไปในบ่อน้ำกรดนะครับผมนะ สำหรับคนพูดโกหกเนี่ย ผมว่าอย่าเลยนะครับผมนะ ผมว่า นะครับ การลงโทษเนี่ยเป็นโอ้โหน่ากลัวนะครับการลงโทษในนรกเนี่ยน่ากลัวมากๆนะฮะ บางคนก็ถูกหนอนเจาะปากนะครับหนอนไฟเจาะปากโอ้โห ทรมานทุกรูปแบบนะครับในนรกเนี่ยนะ ฉะนั้นนะเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับท่านผู้ชมฮะเรามีโอกาสสร้างความดีนะครับสร้างความดีให้มากๆฮะอย่าไปกลัวฮะท่านผู้ชมฮะ ไม่ว่ามันจะดีจะเลวหรือร้ายนะฮะสิ่งที่เราเผชิญอยู่นะฮะไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะฮะอย่าไปยอมแพ้นะครับเราต้องสร้างความดีไว้ ความดีสามารถปกป้องคุ้มครองเราได้นะครับท่านผู้ชมฮะ นะฮะ วันนี้สำหรับ นรกขุมนี้ผมก็ หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมนะผมมาเล่าให้ฟังนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้หมดแล้วเดี๋ยว ผมจะมีคลิปหน้าให้ติดตามในนรกขุมต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ